พ่อโจต้องเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นสาวแล้วจะให้มาแต่งหน้าหมองๆค้ำๆแบบเดิมได้ยังไงออร่ากำลังจับเป็นดารานักแสดงไปแล้วนี่ก็คือการปะทะฝีปากของพ่อลูกคู่นี้แหละครับที่จะร่วมเข้าฉากในภาพยนตร์หอบฝันแถมยังอ้อนพ่อแม่ FC อีกนะครับว่าหากผู้กำกับดุให้ดุคืนงานนี้ก็ต้องเอาใจช่วยพ่อโจแล้วล่ะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ สวยเกินไป
เอา
อันนี้คือสวยเกินไป จะสวยไม่ได้ ต้องเริ่มต้นที่
มันก็ไม่ได้สวยซ้ำนี่ละพ่อละบริท้ายอย่างเลย
ได้
อันนี้ก็กำลังแตกสาวแต่ยังไงมันก็สวยเหมือนเดิม
เอ๊ะ
พ่อต้องเข้าใจวัยกำลังสวย โอ้ยพี่กา
แสดงว่าคุณจะบังรวดให้เร็วๆสีดาเลยล่ะ
พี่บอ พี่น้องค่ะ
เออ
คันพ่อโจให้
สีดาเลยล่ะ
พ่อโจขึ้นในเด้อค่ะ
เออ ไม่ได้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 ขาดขาดขาด
ถ้าพ่อโจด่าหนู
คลิปโลคลิปโล
ถ้าพ่อโจด่าหนูอันหายขึ้นในเด้อค่ะซอยหนูเนี่ย
เออ เอามันบ่ได้ก็คือบ่ได้เด้พี่น้องมันบ่แม่นเล่นของเฮียนน้อยเด้บ่แม่นเล่นนิทานเด้
โอ้ยพ่อก็ต้องเห็นลาแบบ
เฮ้ย นี่แหละ
เนี่ยเห็นในลาแบบศูนย์นี่ในลาแบบนาบูนั่นแต่ลาก็บ่ไปนะ อุ้ย ไม่ได้พ่อต้องเห็นลาแบบมีความสุขกันสิแม่ โอ้
เอาเจ้าของก็เล่นให้ได้ทุกเนาะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ ความเคลื่อนไหวในเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์หอบฝันนะหลังจากที่ได้มีการบวงสรวงไปเมื่อวานนี้22ไหม22 พฤศจิกายน 2568 บวงสรวงเสร็จแล้ววันนี้เปิดกองถ่ายซีนแรกที่บ้านแพงนั่นแหละครับทุกคนเป็นภาพบรรยากาศกันพ่อแม่ FC คงได้เห็น ภาพบรรยากาศกันไปเบื้องต้นแล้วแต่ประเด็นที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้ก็คือประเด็นที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปะทะคารมปะทะฝีปากกับบอสโจยมนินทร์นั่นแหละครับงานนี้พ่อลูกเจอกันทีไรก็มีคอนเทนต์คอนใจให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันอยู่ตลอดล่าสุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจบอกว่าให้แต่งหน้าหมองๆหน่อยให้เป็นแบบย้อนวัยในวัยเด็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยมีการแบบต่อปากต่อคำเนาะบอกว่าปัจจุบันหนูเป็นสาวแล้วนะครับพ่อหนูมีออร่าหนูขาวแล้วอะไรประมาณเนี้ยจะให้มาแต่งหน้าหมองๆแบบเดิมได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยพ่อโจบอกว่าขอให้มันแต่งหน้าให้มันค้ำๆหน่อยจะได้ดูเหมือน สาวข้างคอกวัวนอนอยู่ข้างคอกวัวจะมาออร่าอะไรก่อนอะไรประมาณนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยมีการปะทะคารมกับว่าโจยมนินทร์แล้วก็มีการอ้อนพ่อพ่อแม่ FC ด้วยว่าพ่อพ่อแม่ FC ขาถ้าเกิดว่าผู้กำกับดุเนี่ยก็ให้ดุผู้กำกับคืนเอาใจช่วยหนูด้วยนะคะอะไรประมาณนี้ก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ครับว่าผู้กำกับหนังหอบฝันเนี่ยหรือว่าภาพยนตร์หอบฝันก็จะมีพี่แบงค์ท้องทุ่งเนาะที่เป็นผู้กำกับหลักแล้วก็บอสโจยมนินทร์เนี่ยต้องใช้คำว่าคุมทุกฉากทุกตอนจริงๆหรือไม่ก็ต้องจับตาหลังจากนี้แต่ว่าความเข้มข้นวันนี้บอสโจไม่ห่างจากกองถ่ายเลยทุกคนก็นี่แหละครับเป็นหนังลูกเขาแหละเป็นหนังที่เขาตั้งใจที่จะผลิต ออกมาให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันแหละก็เลยต้องผ่านสายตาเขาก็ต้องผ่านแบบ QC อ่ะบอสโจเป็นคนที่คุมเข้มและตรวจเองอะไรเงี้ยต้องเข้าถึงอารมณ์นะต้องมีความเป็นธรรมชาตินะต้องมีความโศกเศร้าเขาน้ำตาเสียงหัวเราะเสียงฮาอะไรประมาณเนี้ยก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันไปก็ถือว่านี่แหละครับเป็นคอนเทนต์พ่อลูกที่เราได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสกันตลอดทั้งวันนี้ที่ผ่านมาก็เริ่มตั้งแต่การแต่งหน้าแหละพี่ไบเออร์แต่งหน้าให้อะไรเงี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แอบมีแบบแซวพ่อโจว่าหนูออร่าแล้วหนูเป็นสาวแล้วพ่อต้องเข้าใจความเป็นสาวของหนูนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อโจก็เลยมีการปะทะฝีปากกันนิดนึงแล้วก็นี่แหละครับหลังจากที่ถ่ายในช่วงเช้านะก็จะเป็นของซีนของน้องยูมิย้อนวัยไปอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงค่ำมาก็จะเป็นซีนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและแล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศการเกิดขึ้นมีแอบได้ยินเสียงแม่ปิด่าด้วยนะฉากนี้น่าจะเป็นฉากเปิดเรื่องหรือเปล่าเราก็น่าจับตามองทุกคนไม่รู้ว่าความเข้มข้นหนังภาพยนตร์หอบฝันเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าพอเราได้ยิน story หลายๆคนก็ได้มีการสะท้อนไว้แล้วก็มาจับต้นชนปลายแล้วรู้สึกว่ามันจะมีความเข้มข้นน่าดูนะสำหรับเรื่องนี้บอสโจยมนินทร์ก็ถึงขั้นคุมเองเลยแล้วก็ ถ่ายคอนเทนต์มาพ่อนนท์ก็กลัว FC เหงานั่นแหละทุกคนก็เลยถ่ายมาบรรยากาศมาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันอยู่ตลอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นอะไรที่ มีความน่ารักน่าเอ็นดูนะมีความเข้มข้นในส่วนของการถ่ายทำอยู่แล้วแต่ว่า ความรู้สึกที่นั่นได้ในวันนี้ มันเป็นเหมือนกับหนังครอบครัวมีทั้งครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นตัวละครหลักอยู่แล้วมีพ่อโจยมนินทร์ที่เป็นผู้กำกับในการที่จะป้อนข้อมูลป้อน inner แม่นุชก็มาให้กำลังใจน้อง YouTube น้องลำแพนน้องลำเพลินพ่อนนท์แม่บีอะไรอย่างเงี้ย พี่หมอนอิง มันเหมือนเป็นหนังครอบครัวที่คุมกันเองแล้วก็ถ่ายทอดกันเองเพื่อที่จะนำพาเรื่องราวที่มันเป็นมุมมองของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาสะท้อนให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันให้มันได้มีความเข้มข้นมากที่สุดนั่นเองและน้อง YouTube ก็มาให้กำลังใจพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกองถ่ายครอบครัวพ่อพ่อแม่ FC รู้สึกยังไงกับการที่จะได้ดู คลิปวันนี้นั่นรู้สึกว่า feel นั้นนะ feel แบบกองถ่ายครอบครัวกองถ่ายเล็กๆแต่ว่า อบอวลไปด้วยความอบอุ่น3ครอบครัวใหญ่ทุกคนแต่ก็คือสุดท้ายแล้วก็เป็นครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละที่มาสะท้อนแล้วก็มา ผ่านทางคลิปวิดีโอให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันเนาะนั่นก็เข้าไปมอนิเตอร์เข้าไปดูหลายๆฉากหลายๆตอนบอสโจก็สะท้อนไว้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วนั่นก็เห็นภาพบรรยากาศที่พ่อลูกได้มีการทำคอนเทนต์ร่วมกันได้เห็นภาพบรรยากาศอุ๋งอิ๋ง เล่นกับหมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีมุมโมเมนต์ของน้องนั่นแหละรักสัตว์แล้วก็มีทำคอนเทนต์กับพ่อเอกอะไรเงี้ยพ่อนนท์แม่บีก็ถ่ายวันใหม่ก็เข้ามาวันใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ รู้สึกว่า อยู่ในเวของครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้วเป็นลูกสาวล่าของแม่หน่อยอะไรเงี้ยได้สื่อสารกันได้เห็นภาพบรรยากาศกันพ่อพ่อแม่ FC ก็น่าจะมีความอบอุ่นใจนะหมายถึงว่าเราเข้าไปดูคลิปที่พ่อนนท์ถ่ายเก็บไว้แล้วก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ มันเหมือนเป็นการแบบปิดวงพักวงที่ไม่ได้พักวงอ่ะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องมาร่วมออกฉากหนังละครของตนเองนะความเข้มข้นถ่ายตั้งแต่เช้ายันค่ำทุกคนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่26พฤศจิกายนนั่นแหละแล้วก็พอวงเดินทางไปทำการแสดงหนังมันก็ต้องคงต้องขับเคลื่อนในการถ่ายฉากด้านหลังเวทีถ่ายด้านหน้าเวทีถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดราม่านู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้กันเพราะว่าแม่ FC เห็นแล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นนั่นรู้สึกว่าเป็นหนังครอบครัวและพวกเรา FC แฟนคลับก็เป็นครอบครัวครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งครอบครัวบ้านฮักครอบครัวสาวน้อยครอบครัว FC อะไรอย่างเงี้ยที่จะได้เห็นลูกหลานของตนเองนี่แหละเข้ามาแสดงหนังให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันภาพบรรยากาศวันนี้ก็เกิดขึ้นเอาใจช่วยบอสโจยมนินทร์ที่จะเป็นผู้กำกับเองแกเป็นคนที่เรียนรู้ไวมากจริงๆพอได้อยู่ในสายหนังแล้วจากที่ ปฏิบัติหนังคายอ้อได้เห็นได้อะไรก็เอามาคุมเองอะไรประมาณนี้ก็จะได้เห็นกันแล้วก็อยู่ใน control ของบอสโจอยู่แล้วอ่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลาบอสโจก็จะเห็นทุกฉากทุกตอนอยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพ่อนนท์ก็ยังสะท้อนไปเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเล่นง่ายพี่แบงค์ทองทุ่งก็สะท้อนไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเล่นง่ายเข้าถึงอารมณ์ก็เพราะว่ามันเป็นชีวิตจริงที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวแบบนี้แหละมาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับการปะทะคารมปะทะวาทศิลป์กันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาใจช่วยทั้งสองคนแล้วก็ทุกคนนั่นแหละครับในการที่จะมาถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อกันบอสโจยมนินทร์ที่จะเป็นผู้กำกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นตัวแสดงนำเป็นนางเอกของเรื่องนี้ได้เป็นนางเอกแล้วนะทุกคนลูกของพวกเธอเนี่ยลูกของพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยได้เป็นนางเอกแล้วก็ได้เป็นชีวประวัติของตนเองด้วยหนังเรื่องนี้น่าจับตามองอย่างมากแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็อยากสะท้อนเรื่องราวอะไรประมาณนี้แหละ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ